ชิโร่พี่มีอะไรจะมาท้าทายเองเว้ยเป็น challenge
ฮะ อะไรวะพี่เปอร์
หนึ่ง
challenge อะไรวะฮะ
ก็คือให้ชิโร่ใช้อาวุธดาบ Dragon Trident เนี่ย1 kill เนี่ยได้50 บาทนะ
ฮะ1 kill 50 บาทพี่ให้จริงไหมเนี่ย
จริงเดี๋ยวพี่โอนให้เลยส่งสลิปให้ด้วย10
จริงไหมเนี่ย
kill ว่า500ไป
โอ้โห โอเคครับผมนะกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับนะก็อยู่ผม Shiro Kung ทำเยอะว่าชิโร่ก็ได้นะครับแล้วเรียกสลับแล้วนะครับนะที่สำคัญนะครับนะเข้ามาดูเนี่ยผมขอคนละ1ไลค์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมหน่อยนะครับนะชวนกดหน่อยจะ200,000แล้วอะนะครับว่าอยากถึงแล้วนะครับนะตื่นเต้นไม่ไหวเลยอย่างที่ไฮไลท์ต้นคลิปเลยนะครับแล้วแม่งพี่เปอร์แม่งแกงกูแล้วนะครับแล้วแม่งเอ้ยให้ผมเล่น Dragon Trident นะครับราคาหัวก็คือถ้าผมราคาหัวเนี่ย1 kill นะครับนะได้50 บาทนะครับนะต่อ1ตัวนั่นเองนะด้วยไอ้เจ้าตีศูนย์ Dragon Trident อันนี้นะครับนะ ซึ่งไม่รู้พี่เปอร์คิดอะไรอ่ะให้เล่น Dragon Trident นะครับนะตอนนี้พี่เปอร์ก็ไม่อยู่เนาะนะครับนะพี่เปอร์แกไปตัดคลิปละนะครับนะก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดีที่สุดแล้วกันเนาะเอาเท่าที่ผมฆ่าไหวจริงๆมันน่าจะมีกฎแบบว่าไอ้นี่เนาะแบบว่าถ้าเกิดผมแบบตายหรือว่าอย่างเงี้ยน่าจะหักเลยหักมาสัก50เนาะคือฆ่าได้1หักแล้วผมตายนะหัก50แต่พี่เปอร์ไม่อยู่ละก็พูดได้ไง ถ้าอยู่นี่โอ้ว่าโดนไอ้กฎนี้แน่นอนนะครับนะแต่ไม่เป็นไรก็เป็นว่าเดี๋ยวเราจะทำให้ดีที่สุดแล้วกันเนาะพี่เปอร์เสียตังค์ได้เลยโอเคไปเราไปลุยกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับไปเฮ้ยไอ้นี่ตีได้อ้าวกูฆ่าเลยแค่นั้นแหละกูฆ่าเลยไม่ฆ่าเลย กฎหมายไม่มีในกฎหมู่เรียบร้อยมา1 kill แล้ว50 บาทแล้วครับผมนะตัวแรกไปละไอ้มีใครไหมตรงนู้นโอ้ยตรงนู้นมีคนว่ะไปดูดีกว่าเว้ยกฎหมายไม่มีในกฎหมู่แต่ขอแบบสักคนแบบสู้มันๆได้ป่ะอยากสู้มันๆสักคนนึงอ่ะได้ไหม เลยนี่ไปก่อนนะครับทำเป็นตีไปก่อน เฮ้ย แสดงว่าสู้นะครับอย่างนี้สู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 ้ สู้โรนัลโดโอเค2 kill แล้วผมนะเฮ้ยเปิด PVP ว่ะ เปิด PVP เหรอเมื่อกี้เห็นต่อหน้าต่อตาเลยต่อหน้าต่อตาเลยเรียบร้อยต่อหน้าต่อตาเลย3 kill แล้วนะครับนะไอ้150แล้วมั้งเนี่ยแต่ว่าแบบอยากได้คนสู้แบบมันๆน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาหาเรื่องนะ หาเรื่องนะเนี่ยหาเรื่องนะเนี่ยนี่ไง4 kill ไปแล้วนะครับ แม่งพี่เปอร์กูเสียแน่นะครับมีคนมาให้ฆ่าอย่างนี้ ขึ้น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 เดี๋ยวมัน skill C มา โดน เฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้าไอ้โหไอ้โมจิ มึงนี่นะ อะไรวะเอ้ยเข้าใจนะเกมล่าค่าหัวแต่แบบอยากมีบทมากอะฮะ แม่งกูสาเข้า friendly PvP นะไม่ยุ่งแล้วนะ อ่ะดูมันด้วยเนี่ยดูดิแล้วมันลากผมได้เนี่ยอ่ะดูมัน เอาเข้าไปแล้วพิมพ์ easy อะไรของมึงเนี่ยหลอนก้าวเหรอต้องเอาสักทีแล้วมั้งผมว่าเดี๋ยวเซตทีขอร้องไม่ไหวละ Reset ทีกูได้เอา kill ที่นี่ kill ที่เท่าไหร่ kill ที่5ไงสวยตายนะครับโอ้ยแม่งแต่ละตัว250ละ นะครับมันบอกว่าต้องการค่าหัวลงไปศูนย์ศูนย์โอ้ยมึงอะไรของมึงวะเนี่ยต้องการเอาค่าหัวลงไปศูนย์โอ้ยมันไม่ได้อะสิถ้ามันต่ำกว่า2 ล้าน 4มันก็ต้องให้มอนฆ่าสิ ไวมากครับเล่นรอสวนแบบโอ้โหรอโอ้โหโคตรไว เผามิงเนี่ยปลาตามไม่ทัน โอ้ยดูมันตอดดูมันตอดผม อุ้ยโห skill เผาไม่ทันนะทุกคน เล่นเกตได้ป่ะเล่นเกต <laughs> เล่นเกตได้ป่ะถามว่า no V4 ไหมอ๋อ I don't have โอเคเดี๋ยว reset ให้เขาผมคิดว่าเขามีไอ้ V4 ไงนะครับถ้า V4 นะมันหน่อยครับว่าผมเขาบอกว่าแล้วแต่คุณเลยว่าจะเล่นยังไงได้เขาพิมพ์ว่า up to you นะครับนะแล้วแต่อะไรประมาณนี้ โอเค อุ้ยผมโดนล่อ skill ว่ะ อุ้ยโอเคแต่ skill ยังค้างอยู่ เฮ้ยโดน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  เฮ้ยโดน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 แบบนี้โดนโอเคสวย
โอ้อยากได้ผลเสือดาวทำยังไงดี Robux ก็หมดอีก โอ้แม่ง
อ้าววันได้นายกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่หรือไม่เราขอแนะนำร้าน Maru Shop มีบริการเติม Robux เริ่มต้นเพียง170 บาทนอกจากนี้ยังมีพรีเมียมเติมได้อีก 10% นะเหมาฟาร์มเวลตั้งแต่เวล1ถึง 2,400 ได้โปรโมชั่นแถม3หมัด V2 และดาบสุ่มมีบริการรับทำหมัด V2 ทุกหมัดราคาถูกด้วยและมีจำหน่ายไก่ตาเริ่มต้นที่99 บาทนะครับผมจังหวะสวนพอดีนะครับโอ้ my god GG โอเค GG ครับอ่ะ6 kill ละนะครับให้เขาอีกรอบหนึ่งอ่ะมาโอเค เฮ้ยเอาอะไรอ่ะโอ้ยโมจิเอ้ยกูจะ combo อยู่แล้วโอ้ยแต่ละตัว อ่ะฆ่าแม่งทีดิ มันเป็นอะไรวะคือเหงาเหรออยากมีบทเหรอ อยากมีบทเหรอ อยากมีบทอยากมีบทเหรอว่างั้น อยากมีบทเหรอ อ่ะแล้วทำทรงจะสวนไง ทำทรงจะสวนไงอยากมีบทมากไง อยากมีบทมากไงอยากมีบทมากไงทำทรงจะสวนคือผมจะคอมโบจะปิดเกมเขาได้อยู่แล้วเข้าใจครับมันเป็นเกมล่าค่าหัวแต่ว่าอะไรที่อัดอั้นไม่อยู่ขอระบายหน่อยเถอะว่ะแม่งรำคาญจริงนะครับนี่แหละเหตุผลที่ผมต้องให้น้องๆมาช่วยยืนเฝ้านะครับเวลานี่แต่ว่ารอบนี้ไม่มีใครอยู่ไง นะครับน่ารำคาญจริง โอ้ยเคียวโอ้รอบนี้เคียวแล้วโอเคเคียวค่อยยังชั่วหน่อยครับ เคียวผมยังเปิดปิดเคนหลบได้ไง โอเค ถ้าเป็นทุริตะนี่คือเปิดปิดเคนไม่ได้เลย โอเค โหเอาว่ะสวนกันมันว่ะ โดนอีก เฮ้ยโดน ที่กด X ไม่ออกโอ้โหเมื่อกี้กด X ไม่ออกทุกคนผมกด X ไปแล้วนะเฮ้ย ผมจำได้กด X ไปแล้วนะ โอเคไม่เป็นไรตั้งใจใหม่ โอเคโอ้ my god เลย GG ครับผม GG เดี๋ยวไปเซิร์ฟใหม่ดีกว่า เฮ้ยฆ่าเลยฆ่าเลยอย่างนี้ฆ่าเลยฆ่าเลยโอเคขอฆ่าเลยแล้วกันสัจจะมีหมูโจรเว้ยครับทางการเงินครับพี่เปอร์เขาจัดให้เฮ้ยเอาว่ะจะสวนได้ละเอ้ยสวนได้ว่ะโอ้โหโคตรเอาเรื่องครับมาสู้ต่ออ้าวได้ดิ 30M มาสู้ต่อเลยมา แล้วกูสวนแบบแจ๊ะบ่อยอย่างที่เคยบอกไว้วิชาให้ FC วิชายังไม่เคยเผยแพร่ใครรู้แล้วก็จุๆนะวิชาแจ๊ะบ่อย <laughs> แจ๊ะบ่อยเว้ย นี่ไงโดนรวบโดนไงเพราะแจ๊ะบ่อยไงเราบอกแล้วว่าเราอุ้ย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  เขาเข้าหนักนะเนี่ย ลุกเราหนักเหรอโอ้ยเอาดิ อันนี้เปิดเคนนะฮะ เปิดเคนเว้ยอุ้ยหลบ เดี๋ยวผมจะไม่ซีกอดค้างนะ นี่ไงเปิดเคนเปิดเคนอุ้ยไม่โดนอุ้ยขอรวบหน่อย ขอรวบหน่อยอ้าว เรียบร้อยเรียบร้อยโอเค โอ้ my god เอาเยอะโอเคได้เลยอ๋อเขาบอกแหลกโอเคไม่เป็นไรนะครับเราเข้าใจกัน ได้นะครับเราจะไม่หาว่าเขาอ้างอะไรทั้งนั้น เราเข้าใจนายนะนี่ไงเข้าใจแล้วเราก็รวบ
Nope.
โอ้โหไม่ได้อยู่ต่อเฮ้ย โอ้โหใจเย็นนะ ใจเย็นนะ อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหโอ้โหดีนะดีนะมีเคนหลบโยรุผมไม่ได้ skill เผาด้วยเมื่อกี้ผมไม่ได้กดนะครับ เฮ้ย เหมือนโลกกันทั้งคู่เลยว่ะถ้าดูดได้เนี่ยผมไอ้นี่ผิดทางเว้ย เนี่ยหาช่อง เอ้ยเอาอ่ะแลกกันไหม นี่ไงแล้วสวนจริงสวนจริง เกือบตายครับมิดหลอดแต่ไม่ตายว่ะบัฟผมน้อยกว่าเอาเลยปิดไม่ได้ ต้องปิดได้แล้วล่ะ ต้องปิดได้ละบุญบารมีเคนหนาเหลือล้นเหลือล้นเหลือเกินอุ้ยไม่ตายด้วย ไม่ตายด้วยโอ้โห โอ้โหไม่ตายด้วยว่ะ อุ้ยโอ้โหไม่ตายด้วย ผมไม่ได้กดค้างครับ <laughs> ไม่อยากกดค้างไงเดี๋ยว เขาเล่นซุปV1นะครับ โอ้โหดักหน้าก็ไม่โดนอีก เอ้ยอย่างนี้ต้องเรียบร้อยต้องเรียบร้อยแล้วโอเคสวยครับโอ้ my god กี่คิวแล้ววะเนี่ยเขาบอกแหลกเหรอโอเคครับนะ เอ้ยเอาต่อไม่ได้นับเลยนะว่ากี่คิวแล้ว รู้แค่ว่าสู้สนุกมาก โอเค ไม่ผมไม่ค่อยใส่เขาเต็มที่ว่ะเขาแหลก อุ้ยชิบหายละ โอเค โอ้โหต้องเปิดคิวเผาเคนแตกไม่รู้เคนไปหมดตอนไหน สวนเปิดเคนสวน เฮ้ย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 โอ้โหเกือบตายเกือบตายเชี่ยผมเกือบตายทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ละไม่ใช่ละ อุ้ยเขาจะสวนมาอุ้ยเกือบไป อุ้ยจะตายแล้วว่ะ ใช่ผมจะตายแล้วนะครับ อุ้ยโอ้โหตายทุกคน โอ้ย thunderclap โอ้โหตายครับผมมีคนอ๋อกองเชียร์พิมพ์ finally ครับในที่สุด คือเกรงใจเขาว่าเห็นว่าผมเขาจะตายแล้วผมไม่ปิดไงนะครับเห็นเขาเน็ตค้างผมเลยไม่ทำนะครับ เราเข้าใจนะว่าคนอาการแบบเน็ตค้างเป็นไงเน็ต ping เป็นไงใช่ปะล่ะฮัลโหลครับพี่เปอร์
อ้าวว่าไง
ประมาณ10 กว่าตัวครับไปจัดมาให้ละ
ฮะ10 กว่าตัวเลยเหรอ
10 กว่าตัวเลยผมจัดมาให้เนี่ยพี่
โอ้งั้นพี่ก็เสียประมาณ500-600เลยอะดิ
ใช่เอางี้กันพี่มัดจำมาสัก600กันผมก็ลืมแล้วว่ากี่ตัวเดี๋ยวค่อยไปดูในคลิปเอาแล้วถ้าพี่มัดจำมาเสร็จแล้วเดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยวพี่โอนให้ผมเพิ่มอีกก็ได้ถ้าเกิดมันเยอะกว่านี้นะ
โอเค โอ้โอนเพิ่มอีกเหรอ มันมีมากกว่านี้โอเคโอเคหกร้อยใช่ไหม
พี่มัดจำมาก่อน เดี๋ยว ใช่ครับมัดจำมาก่อน600เดี๋ยวผมไปดูย้อนหลังกันว่ากี่ตัวเดี๋ยวหลังไมค์ค่อยมาคุยกันไอ้ครับทุกคนก็พี่เปอร์โอนเงินมาให้แล้วนะครับนะ600นี่ไม่บิดเลยไงนะครับนะไอ้ท้าจริงจ่ายจริงครับพี่เปอร์
เดี๋ยวโอนให้ เดี๋ยวส่งสลิปให้ด้วย ใช่ครับ
นี่ครับ
จ่ายจริงเสียเงินเฉยเลย
มัดจำ 600คืออย่างที่บอกไปนะครับนะเดี๋ยวขอตรวจสอบในคลิปก่อนว่ามีเพิ่มไหมมีค่าได้เพิ่มกว่า600ไหมถ้ามีก็เดี๋ยวโอนมาให้ผมหลังไมค์นะครับพี่เปอร์
ได้ครับ
โอเคครับก็ขอบคุณพี่เปอร์มากเลยครับผมที่ทำ challenge นี้ให้ผมครับขอบคุณมากๆครับพี่เปอร์
ครับผม
ทุกคนนะครับนะชอบไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับแล้วพี่เปอร์มีอะไรจะฝากคนดูก่อนไปไหมครับ
ฝากไปกดติดตามช่องพี่ด้วยถ้าใครยังไม่ได้กดนะ
โอเคครับก็ฝากกดติดตามผมแล้วก็พี่เปอร์ด้วยนะครับทั้งสองช่องเลยนะครับนะวันนี้บ๊ายบายครับผม